อ่ะหนึ่งสอง <coughs> กวินครับอ่ะหนูอยากนั่งเหรอลูกไหนทำยังไงเอ่ย หืมทำยังไงครับ <laughs> วี วี อุ้ย ทำไมอะลูก นี่ดูแม่ทำนี้
Hi everyone, I'm Olaf, and I like warm
มาหาแม่แล้ว ไหน <laughs> ยิ้มหวาน
Hi everyone, I'm Olaf, and I like warm hugs.
อะไร <laughs>